CaptainCards สวัสดีครับอ่าวันนี้ก็มาอยู่กับยิม Battle ประจำวันที่ สี่ เดือนที่ ห้า นะครับผมก็คือเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ ครับผมอ่ะรอบชิงวันนี้ก็จริงๆแล้วเป็น deck เดียวกับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเลยนะครับแต่ว่าทุกคนอาจจะสังเกตแล้วว่าวันนี้มาเป็นคลิปยาวแต่ว่าได้เล่นกันจริงๆสักทีครับผมไม่ใช่แบบ ทีเดียว <laughs> น็อกหมดสภาพแล้วก็จบลงไปเหมือนสองอาทิตย์ที่ผ่านมาครับผม รอบนี้ครับผมฝั่งซ้ายคือคุณการินครับผมมากับ deck Lost อ่า แล้วก็ฝั่งขวาก็คือ <laughs> น้องออมคนเดิมกับคนที่ อาทิตย์ที่แล้วโดนอุอุน็อกหมดสภาพแล้วก็แพ้ไปเลยนะครับผมอ่าก็จะเป็น deck เดิมเลยครับผมเป็นเชอร์ไนท์ครับผมมาที่รอบชิงอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับแปลว่าโอ้โหใช้ได้เลยครับผมคนนี้ก็ ระดับฝีมือไม่ธรรมดาครับผมขึ้นมาที่รอบชิงชนะเลิศสองรอบติดกันอ่าก็ด้วย deck เชอร์ไนท์ของเขาครับซึ่งแข็งแข็งชัวร์แข็งแกร่งมากๆตอนนี้ก็ เตรียมเริ่มต้นครับเตรียม set up กันไปทุกคนมีโปเกมอนกันหมดก็วางกันไปแล้วก็วางไพ่ครับผมไป จากเท่าที่ผมสังเกตการทอยเต๋าเมื่อกี้ผมคิดว่า คุณออมน่าจะขอเริ่มหลังนะ โอเคแล้วก็ turn แรกเป็นของน้องการินครับผมมีเปิดมาด้วยคิววาแล้วก็ลงคิววาอีกใบครับผมมือมีเนสบอลอ่าใช้ไปก่อนครับดู deck ก่อน เราจะได้รู้ครับว่าอะไรอยู่ตรงไหนบ้างอะไรอยู่ในไพ่บ้างครับผมตอนที่เราใช้คัดสรรบุปผาเราจะได้เลือกถูกครับว่าเราจะควร Lost อะไรออกไปเนี่ยถ้าเผื่อแบบ ถ้าสมมติแบบเออแบบเอออะไรนะ เออใช้คัดสรรบุปผาไปแล้วเงี้ยเจอเออมิลาดเกตสมมตินะครับผมสมมตินะ แล้วแบบยังไม่อยากใช้อ่ะก็ Lost ทิ้งไปก่อนแต่ว่าพอมาเปิด deck ดูอีกทีคือมิลาดเกตอีกสามใบอยู่ในไพ่เนี่ยคือแย่มากเลยนะเพราะงั้นการดู deck ก่อนก็เป็นอะไรที่ดีที่สุดครับผมเลือกเป็นเกโกกะครับผมใช้การ์ดที่ซ่อนอยู่ทิ้งพลังงานแล้วก็จั่วการ์ดสองใบครับผม ปั๊บปั๊บปั๊บก็ให้แล้วก็ไปครับผมคัดสรรภูผาเปิด top deck สองใบเลือกหนึ่งใบขึ้นมืออีกใบเป็น Lost Zone ครับผม เมื่อกี้ผมเห็นเป็น Jet Energy อยู่อันนี้ก็น่าสนใจ แต่ว่ามือตอนนี้ก็ ไม่ถือว่าดีมากนะสำหรับ deck Lost ช็อตนี้ก็ ยังไม่มีอาโคม่าด้วยซ้ำ หรือว่ามีนะใบซ้ายสุด อ่านะจะรู้ว่าจะเป็น Lost Sweeper เดี๋ยวค่อยเราไปเดี๋ยวเราไปดูกันตอนนี้เลือกที่จะ Lost เป็น Jet Energy ครับผมแล้วก็ Pepper อ่าไว้เล่นตาหน้าเนาะ Pepper การันตีหน่อย ติดพลังงานครับผมถอดหนีเอาคิวไวตัวขึ้นไปครับแล้วก็คัดสรรบุปผาอีกรอบหนึ่ง คันเบ็ดแล้วก็อู้อู้โอ้โห ตัวอู้อู้ละ ตัวทำ damage ครับ แล้วตอนนี้คันเบ็ดชั้นยอดเนี่ยน่าจะใส่กันหลายใบนะก็รอไปก่อนได้ เขา turn คุณออมครับผมจั่วการ์ดแล้วก็ติดพลังงานแล้วก็ใช้ support เลยครับเปปเปอร์ อ่าใส่อุปกรณ์สวมใส่หนึ่งใบแล้วก็ item หนึ่งใบขึ้นมือครับผมซึ่งมันจะมาเป็น combo ครับก็คือเป็น Disc Evolution ครับก็คือแผ่น disc สีเขียวนั่นแหละ Machine ท่าต่อสู้ Evolution กับโปรฟินมิตรภาพอ่าเพราะว่าเชอร์ไนท์เนี่ยถ้าเริ่มหลังครับผมใช้เปเปอร์จะออกมาเป็นท่านี้แน่นอนเพราะว่า เราจะได้เอ่อเจ้าราร์เพิ่มอีกสองตัว แล้วก็ติด machine ท่าต่อสู้ Evo กลายเป็นเจ้าอะไรนะ ชื่อเคเรียอ่า ทันทีเลย ซึ่งแบบเร็วมากนะทำให้ deck เชอร์ไนท์เนี่ยเร็วมากๆครับ เหมือนเหมือนได้เริ่มก่อนอะถ้าจะให้พูด เพราะว่าปกติแล้ว เริ่มก่อนเริ่มหลังเชอร์ไนท์ก็จะเป็น deck ที่ต้องตั้งบอร์ดช้าอยู่แล้วครับ แต่พอมาเป็นทรงนี้แล้วเหมือนได้เริ่มก่อนแล้วก็เข้า turn โมสองตัวได้เลย ซึ่งมันดีมาก ด้วยการใช้ support เพียงแค่ใบเดียว มาแล้วครับผมก็ใช้ท่าต่อสู้ Evolution ครับวิวัฒนาการเจ้าราเป็นเจ้าเคเรียสองตัวครับ เข้า turn น้องการินครับผม โอ้โห คัดสรรบุพามาเป็นสองใบนี้ก็คงต้อง Lost เป็น Energy แล้วแหละ แต่อาจจะอยากได้ Energy หรือเปล่า Energy มาทิ้งจั่วหรือมาไปต่อได้แต่โหแต่ว่าช็อตนี้ผมเห็นแล้วแบบโอ้โห เลือกยากครับตัดสินใจยาก แต่ช็อตนี้เราสามารถ Prime Catcher สลับเอาคิววาขึ้นไปเล่น แล้วก็อาจจะสลับอีกทีเพื่อที่จะเอาเจ้าอุอุไปตีเจ้าเคเรียหรือไม่ก็เจ้าเอ่อมานาฟีได้ครับ สุดท้ายก็เลือกเป็น Prime Catcher ครับ อันนี้สำคัญจริงๆ การ์ดที่ใส่ได้ใบเดียวใน deck เนี่ยมันยังไงก็น่าสนใจครับ เลือกที่ใช้ Prime Catcher ครับผมอ่าดึงเจ้ามานาฟีขึ้นมา แล้วก็มาแล้วครับโอ้ช็อตนี้นี่เล่นได้หลายท่านะครับเนี่ย Lost เป็น Lost Sweeper ครับผม แล้วก็ติดโบทาวเลยไหม หรือว่าจะขึ้นไปตีเลย ตอนนี้ก็เหมือนไม่มีอะไรต้องหาเพิ่มครับลงเจ้ายามิรามิมาตั้งแต่ต้นเกมเลยครับ จากกันแล้วก็เปเปอร์ครับผม อ่า ถึงจะไม่ใช่อาคุมาก็ยังพอไปไหวครับผม เป็น support ยอดนิยมเลยนะครับ ประจำโปเกมอนณตอนนี้เลยครับสี่ทุกคนสี่แทบจะทุกคนเลย เพราะว่าสวมใส่ยุคนี้มันเก่งมากครับ ในยุคณปัจจุบัน พวก item สวมใส่เนี่ยเก่งมากๆ ไม่ว่าจะเป็นหินปิดผนึกพงไพรที่เราเห็นว่าจะใส่กันเกือบทุก deck เลยที่มี V อยู่ มันก็จะเป็นเจ้านี่แหละครับผม พวก Dis Evo Machine Devolution Evolution อะไรก็ตามแต่ ผ้าคลุมฮีโร่ Maximum search ได้หมดเก่งหมด ติดพลังงานครับ ถอดหนีเอาอู้ขึ้นไป แล้วน่าจะตีเลยไหมอ๋อใช้ก่อนครับผม ไปครับคันเป็นชั้นยอดเก็บพลังงานไปสามใบเลย แล้วก็อาจจะเผื่ออยากเผื่อโดนรีมือหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจ ก็เก็บไปแล้วแล้วก็ใช้แล้วครับผม อู้อู้โจมตีครับผม แกล้งพ่นไม่รู้ไม่ชี้ เมื่อมี Lost สี่ใบครับ จากความสามารถตัดเตรียมจาก Lost Zone ทำให้อู้ตีฟรีได้เลย เข้า turn ออมจั่วการ์ดครับผม ตอนนี้ turn ที่สองแล้วยังทำ Lost ได้แค่สี่หรือห้า Lost นี่คือถือว่าช้ามากนะ แต่ว่ายังไปต่อได้ครับผม ออมใช้ครับผม มาถึงก็ Refine ก่อนเลย ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบจั่วสองใบครับผม ช็อตนี้นี่ขึ้นเป็นเชอร์ไนท์ได้เลยนะ โอ้โห แบบรวดเร็วมากเลยนะ ไปแล้วครับผม การ์ดที่ซ่อนอยู่ การ์ดที่ซ่อนอยู่อะไรล่ะ Refine ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ ทิ้งเป็นฟูทุยครับ แล้วก็จั่วสองใบ ช็อตนี้ก็ยังไงอยู่ยังไงนะ น่าสนใจกันดี ผมไม่เห็นมือของคุณออมนะเอาวิวัฒนาการไปแล้วครับผมเป็นเชอร์ไนท์ เตรียมที่จะโจมตีแล้วหรือเปล่า ช็อตนี้ พูดถึงแล้วฝั่งเล็กเชอร์ไนท์จะมีการ์ดใบหนึ่งครับที่ค่อนข้างจะ น่าจะได้เปรียบฝั่งทางรอสมากเลยครับก็คือเจ้าเกษากระพือ ที่เมื่ออยู่ที่ตำแหน่งต่อสู้แล้วอาจจะทำให้ เจ้า เทคแดงครับถูกปิดไปนอกจากความสามารถของเจ้าเกษากระพือ ซึ่งทำให้เจ้าคิวาวาเนี่ยครับกดคัดสรรบุปผาไม่ได้นะ เหนื่อยมากเลยนะครับ ใช้ นะครับผมภาชนะพื้นมัตพี่ทิ้งการ์ดมือหนึ่งใบ search พลังงานสองใบขึ้นมือครับพลังงานพื้นฐาน แล้วจากนั้น Hyper Ball ทิ้งไปเลยครับผมเพราะว่าเราสามารถใช้อ้อมกอดพลังจิตเอาขึ้นมาแปะได้ เลือกเป็นเจ้านั่นไงครับมาแล้วตัวนี้แหละตัวโหดเลย ตัวที่เจ้าฝั่งลอสที่โดนไปก็ <laughs> ตึงครับบอกว่าตึงเลย ก็คือเจ้าเกษากระพือนั่นเอง เกษากระพือเนี่ยมีความสามารถในการ ปิด ความสามารถก็คือสยายปีกคืนเดือนมืดตราบใดที่โปเกมอนนี้ยังอยู่ที่ตำแหน่งต่อสู้ครับผมความสามารถของโปเกมอนบนตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้าม ยกเว้น เนี่ยครับผมเจ้าสยายปีกเนี่ย จะทำทำให้หายไป ก็คือคิววาขึ้นมาอยู่บน ขึ้นมาอยู่บนตำแหน่งต่อสู้ก็จะกดคัดสรรบุปผาไม่ได้ โหดมาก เนี่ยเจ้าอูอูก็จะโจมตีไม่ได้เพราะว่า ตัดเตรียม Lost Zone ตัดเตรียม หาย ทำให้ความสามารถที่ทำให้ท่าโจมตีของอูไม่ต้องใช้พลังงานก็คือหายไปครับผม อ่าตอนนี้คือ เลือกมาแล้วครับผม มีวินไพน้อยกว่า Counter Catcher ครับผม เลือกเจ้ายามีรามีขึ้นมาครับตัวนี้เป็นอันตรายครับในภายภาคหน้า กำจัดเลย ซึ่งตอนนี้คือเจ้าเกษากระพือมีท่าโจมตีครับผมคือปล่อยอาถรรพ์น่าจะปล่อยอาถรรพ์นะ อ่าใช้พลังงานสามใบครับผมทำเก้าสิบ damage แล้วจากนั้นก็วางตัว damage อีกสองตัวบน bench ฝ่ายตรงข้ามครับ เจ้ายามิรามิก็จะหมดสภาพแล้วก็จะได้วางอีกสองอ่าวาง ใส่อู้ไปยี่สิบครับผมสองเม็ด ซึ่งถ้าเอาอู้ขึ้นมาก็จะโดนน็อกนะเพราะว่าอู้มีพลังชีวิตหนึ่งร้อยสิบครับจะโดนเก้าสิบแล้วก็วางอีกสองนะก็ถือว่าแบบ แรงแรงมากช็อตนี้คือยากเลยนะ แต่ว่าขึ้นวาวาขึ้นไปครับผม จัว ช็อตนี้ตึงครับเพราะว่าไม่สามารถใช้คัดสรรบุปผาได้ เราเพิ่งใช้ Prime Capture ไปก็จะไม่สามารถสลับตำแหน่งโปเกมอน บนตำแหน่งต่อสู้ของฝั่งออมได้ครับผมก็คือสยามสยายปีกคืนเดือนมืดเนี่ยก็คือจะติดยาวครับยกเว้นจะหา บอสได้ บอสเทาครับผม เลือกโปเกมอนพื้นฐานหนึ่งใบลงเป็นครับ ที่ไม่มีบทที่ไม่มีกฎ คิววายหนึ่งใบเลย เหมือนจะเล็งเป็นคิววายอีกหนึ่งใบหรือเปล่า มีน้ำหอมเลยครับ เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆก็คือโคโลนยกเลิก ถ้าหากตอนนี้คือใช้โคโคโลนยกเลิกเนี่ยก็คือจะสามารถเล่นต่อได้ เลือกเป็นคิวไวตัวครับ Lost Sweeper ครับผม เลือกที่จะ Lost โบทาวไปครับไม่ให้คุณออมใช้แล้วก็เป็นการทำ Lost ให้ตัวเองด้วยครับผม ติดแล้วครับผม แล้วก็ผ่านเลยอ่าติดบอร์ดหนีเอาเกโอกะไปแทงครับ ตอนนี้ใบหมดเลย ภาชนะแห่งพื้นปัตตภีครับผม ทิ้งฟวนเตไปครับ search สองใบครับ ตอนนี้คือน่าจะใช้ตัวนี้แหละครับในการ control เกมเพราะว่า ตอนนี้ ตียากมากครับ ถ้าหากฝั่งของคุณการินเป็น Lost Box ก็คือจะไม่มีเจ้ากิราติน่ามาโจมตี การจะโจมตีได้ณขนาดนี้ณตอนนี้ก็อาจจะต้องใช้เจ้าเรเดียนเคโกกะในการโจมตีใช้ดาวกระจายแสงจันทร์ หรือไม่ก็รีบทำ Lost ให้ถึงสิบครับผม แล้วก็ใช้เจ้ายามิรามิโจมตี ด้วยท่า Lost Mine รีไฟรัวๆครับผม ทิ้ง หนึ่งจุดสอง ตอนนี้โหเหมือนพร้อมให้หมดแล้วนะเนี่ยครับเนี่ย ตอนนี้คือฝั่ง ออมน่าจะยังน็อกไม่ได้ครับ เว้นแต่จะมีอะไร เอาขึ้นมานะ เก่งมากครับ อันนี้คือกดไม่ได้คนเดียว ช็อตนี้ตัดสินยังไงผม รอดูครับ ตีไปเรื่อยๆ วางเม็ดไปเรื่อยๆก็ได้ ยังไม่รีบเอาไพ่ก็ได้ หรือถ้ามีอยู่แล้วก็จะเอาไพ่เลยก็ได้ เลือกที่จะถอดพลังงานหนีครับผม เอาชนะขึ้นไป โอ้ เดี๋ยวนะครับ อันนี้คือกะว่าจะตีน็อกเจ้าเกโกกะเลยเหรอ ใจร้อนอยู่พอสมควรหน้าแบบนี้ มีเกษากระพืออีกใบด้วยอยู่ข้างหลังเลยครับสองใบเลยนะ นั่นจะโม กะกะแค่ว่าถ้าน็อกเจ้า เรเดียนเกโกกะไปแล้ว แล้วก็นันจโมไปทำให้มือน้อยลง อาจจะเล่นง่ายขึ้น อยากคงอยากได้ไพ่ครับช็อตนี้ มี Lost Sweeper โอ้โห ได้โคโลนยกเลิกมาด้วยครับผม ช็อตนี้คือ ถึงจะเอาเจ้าเกษากระพือขึ้นไปก็ สบายสบายครับผม กันได้ โอ้โห แล้วได้อาโคม่าขึ้นมาด้วยครับ เป็นนันจโมที่ทำให้ มือของคุณกาลินได้ไปต่อนะครับ ทำให้ สามารถ ทำลอสได้ มากขึ้น ครับใช้ขั้นเป็นชั้นยอดครับผม เก็บโปเกมอนสามตัว แล้วก็ใช้โบฟินครับผม นำโปเกมอนพื้นฐาน เอช พี ไม่เกิน เจ็ดสิบ ลงมาครับผม ก็ เลือกเอาเป็นมานาฟี่ครับ นี่ครับ play safe สุดนะ ก็คือ turn นี้ถึงจะน็อกเจ้าเรเดียนเคโอกะไปได้ครับผม แต่ว่าฝั่งลอสอาจจะใช้ขั้นเบ็ดชั้นยอดเอาเกโอกะออกมาแล้วก็มิราดเกตโจมตีได้เลยเหมือนกัน ก็ ระวังตัวขั้นสุดครับ เข้า turn คุณการินก็ใช้โปรไฟล์มิตรภาพเช็ค deck กันสักนิดนึง สับ deck กันหน่อยเพราะว่าเมื่อกี้ของ ของที่อยากได้อาจจะไปกองรวมกันอยู่ใต้กองครับ เนี่ยส่งให้ตัดกันไปแล้วจากนั้นก็การทดลองของอาโคม่าใบแรกของเกมครับผมเป็นใบที่อุ้ยเมื่อกี้ผมเห็นโอ้โห support เต็มเลยครับ มันมีใบแปลกๆด้วยมีอาโคม่าถึงสองใบโบทาวแล้วก็ซูซูจิครับผม ใบที่อยู่ตรงกลางเป็นใบอะไรผมไม่มั่นใจครับ ช็อตนี้ก็เลือกยากอยู่นะ แต่ว่า Lost ก็ สาม สี่ ห้า หกตรงนี้อีกสอง แปดใบแล้วครับ โอ้เหมือนจะเป็นซุยเลนครับ อ่าเป็นของใหม่จากบอกนี้เนาะ Lost สองใบ เลือกสามใบขึ้นมือครับผมอีกที่เหลือไป Lost Zone ซุยเลนอาโคม่าแล้วอีกใบหนึ่งเป็นซูซูจิหรือเปล่าเปลี่ยนครับผม ช็อตนี้ก็ยากอยู่เหมือนกันนะ เจ้าซุยเลนนี่คือเป็นของใหม่จาก บล็อกนี้นะครับผมชื่ออะไรเนี่ยผมอะไรนะมัน ผมจำจำชื่อตัวละครได้นะแต่ว่าจำคำพูดก่อนหน้าไม่ได้ไอการ ปฏิบัติ ปฏิบัติอ่าของซุยเลนนะครับผม เลือกโปเกมอนอ่ะ ยกเว้นนะโปเกมอนที่มีกฎนะครับผม และการพลังงานพื้นฐานรวมกันสูงสุดสามใบจากกองทิ้งนำขึ้นมือได้อ่าจะคล้ายๆคุระละ หยิบสามใบ นี่ก็จะเป็นโปเกมอนสามใบเลยก็ได้หรือพลังงานเลยสามใบเลยก็ได้ครับขึ้นมือ นะ คล้ายๆคันเบ็ดชั้นยอดครับแต่เป็นแบบนี้ขึ้นมือ โอเคครับเลือดลอดเป็นเจ้าซุยเลนไปหรือเปล่าครับผมกับนี่อาโคม่าโอ้โหแล้วก็คัดสัตว์บุปผาเจออาโคม่าอีกแต่ว่าไม่เป็นไรครับ ช็อตนี้คือเรา ได้เกินแล้วอ่ะมันลอดมันเกินสิบใบมันถึงสิบใบแล้วก็ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องเร่งลอดครับมันมือมีตั้งหนึ่งใบหรือเปล่าใช่ก็ ไม่จำเป็นครับ มาแล้วครับผมใช้โทเค็นสับเปลี่ยนครับผมสับเปลี่ยนโปเกมอนพื้นฐานลงมาที่ตำแหน่งเบน แล้วก็เอาเจ้าอู้ขึ้นไปตีครับ ตอนนี้ก็คือ ไม่รู้ว่าจะเอาเจ้าเชอร์ไนท์เนี่ยครับผมยืนแท้งตีไปด้วย รัวๆเลยหรือเปล่า หรือเลือกที่จะ ติดพลังงานครับผมแล้วก็ถอดหนีเลยอ่าตอนนี้ก็คือเข้า loop เลยครับไม่ให้ใช้ละแต่ว่า แต่ว่าก็คือ มันสิบล้อแล้วอ่ะมันอาจจะไม่มีผลแล้วครับไม่จำเป็นต้องใช้มากแต่ว่าอย่างน้อยปิดไปด้วยปิดไปดีกว่าครับ ไม่ให้ใช้ได้ นั่นจะโมอีกครั้งโอ้โหมีโคโลนยกเลิกอยู่แล้วแท้ๆครับ ก็คือเอากลับไป สับไหมอ่าตัดกันที่จริงก็ ถ้ามือเยอะเกินไปเนี่ยก็ควรที่จะส่งให้อีกฝ่ายตัดด้วยครับเพราะว่ามันอาจจะส่งผลนิดนึง โอเคครับผมจั่วกัน ให้ตามไพ่ไปไม่มีโคโลนแล้ว อุ้ยโหไม่ใช้แล้วเลยนี่เขากะเป็นเต็มครับผมรีไฟทิ้งไปเลยจั่วสอง ติดอีโวก็ไม่ใช้แล้วครับตัวเล็กๆไม่ได้ใช้อยู่แล้วทิ้งไปเลยครับ ช็อตนี้ก็คือเราวิวัฒนาการขึ้นมาอีกตัวเลยอือหือ ไม่รอช้าเลยครับ ตัวเดียวยังไม่พอเหรอเนี่ยต้องวิวัฒนาการสองตัวอ่ะโจมตีเลยครับผม เก้าสิบข้างหน้าครับผมแล้วก็วางสองเม็ด ไว้ด้านหลังครับ โอ้ยมีคอโลนนกเมื่อกี้โดนไอ้นี่ไปไม่ใช่หรอ หรือว่าใส่สองใบครับเนี่ยโหดมากเลือกเอาคำสั่งบอสออกไปครับ โอ้โหแล้วก็ยามิรามิไปแล้วครับมาถึงแล้วก็ไม่ทำอะไรมากไหมหรือว่าตีเลยไหมหรือจะเล่นก่อนดี มือมีสลับเยอะด้วยมีชินโอด้วยโอ้โหครบครันครับผม ไหนก็ได้แล้วหาเลยครับ ผมมีแต่ใบหนักมีแต่ใบอยากได้ครับเนสบอล ก็โอเคครับ ช็อตนี้โดนแล้วครับ ไม่น่าเชื่อว่าจะเล่นได้ มีสิบเอ็ดใบแล้วแปลว่าเมื่อกี้ถ้าหากไม่มีเจ้าโคโลนยกเลิกก็ไม่ครบอ้อที่สิบสองก็อ๋อครบอยู่ดีครับ ไปครับผมฮิวด้วยอยากฮิวอ่ารถเข็นมาเปลี่ยนสับโปเกมอนพื้นฐานลงมา ชินโอครับ สเตเดียม จากนั้นก็ หยอดเลยครับผมเอาตัวข้างหลังกับตัวข้างหน้านี่แหละ เสียดายครับ โดนหยิบสองไพ่ตัวนี้เริ่มมีปัญหาแล้วครับ ตัวนี้พอหืมได้ฟาดคือ ตึงครับใช้คำว่าตึงได้เลย อาจจะเลือกเอาเจ้า เลือกเอาใครขึ้นไปครับเอาเจ้าเชอร์ไนท์อีกตัวขึ้นไปครับผมก็เดินจั่วครับ ก็คงต้องน็อกตัวข้างหน้าอย่างเดียวครับเพราะว่าเจ้ายามิรามินี่คือตัวปัญหาครับ นี่ก็จะเหนื่อยหน่อยนะเพราะว่าถ้าเราต้องติดพลังงานให้กับเจ้าเชอร์ไนท์อยู่ด้านหน้าก็อาจจะต้องเจ็บยอมเจ็บตัวกันนิดนึง โปรเฟนเป็นภาพครับผม เลือกเอาฟูวันเต แล้วอีกใบหนึ่งน่าจะไม่มีแล้ว เด็กบางมากเลยครับ นั้นใช้เปเปอร์ครับผมเสิร์ฟมาเลย โอ้ เห็นสงสัยเป็นโอ้โหสแตม โอ้รีมือกันโหดหัดโหดหัดมาก ช็อตนี้ก็คือโอ้ยต้องวัดใจกันอีกแล้ว เป็นเอสเปซใบใหม่ครับผมก็คือ unfair stamp บอกว่าเมื่อ turn ที่แล้วครับถ้าหากโปเกมอนของเราอ่ะ หมดมีมีตัวที่หมดสภาพก็คือโดนน็อกไปครับผมสามารถใช้ได้พอใช้เสร็จแล้วทั้งสองฝ่ายเอามือกลับเข้ากล้อง อ่าผู้ใช้จั่วห้าใบ ส่วนคนที่โดนใช้ใส่จั่วสองใบครับ โดนใช้ใส่ดีโดนสองใบ น้อยมาก คล้ายๆซูซูจิเลยแต่เป็น item นะ เป็น item ปัญหาของมันคือเป็น item เป็นซูซูจิแบบเป็น item ใช้แล้ว ยังสามารถเล่นต่อได้ครับผม ครับจั่ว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  จั่วอ่าพาไปเรียบร้อยแล้วก็ยังมีรีไฟต่ออีกหนึ่งทีแต่คงไม่ทำอะไรแล้ว ติดพลังงานที่มือครับผมแล้วก็ความสามารถครับอ้อนกอดพลังจิตติดอีกสองใบ เจ็บไปสี่สิบ damage ครับ แล้วก็ไปเลยครับโจมตีหนึ่งร้อยเก้าสิบ damage แล้วก็หยิบไพ่ครับผมตอนนี้สองต่อสามไพ่ โอ้จั่วสองใบเป็นมิลาเกตสองใบนี่ตึงครับ จั่วเปปเปอร์อุ้ย ได้เล่นหรือเปล่าเปปเปอร์ ได้เล่นหรือเปล่าเปปเปอร์แบบนี้ ได้เล่นหรือเปล่าเปปเปอร์แบบนี้ น่าสนใจครับผมแต่ว่านี่ครับคิดว่าว่าหาของก่อน พลังงานกับไม่ค่อยอยากได้เลยอาจจะต้องเอาพลังงานแล้ว พอเราจะได้สับเปลี่ยน มีสับเปลี่ยนอยู่แล้วด้วยครับบนมือ ช็อตนี้มือนี่ วัดใจมากเลยนะ แบบว่า ฝั่งของออมต้องตีอีกสอง turn ครับเพราะว่า deck ของคุณการินเป็น Lost Box ก็คือหนึ่งไพ่ ทั้ง deck ยังไงก็ต้องตีสองทีหรือไม่ก็ต้องตีทีเดียวสอง สองใบซึ่งสำหรับเชอร์ไนท์น่าจะไม่น่าทำได้นะ เปเปอร์ครับผม search มาเป็น ผมใส่นี่ไม่รู้อะไรครับผมแต่ว่าตอนนี้ทดเนสบอลเวลาครับ อาจจะออกเป็นเจ้ายามิรามิแล้วก็หยอดอีกตัวหรือเปล่าผมไม่มั่นใจมียามิมียามิรามิอยู่ใน deck ด้วยนะ โอเคครับผมเอาเลือกเป็นอ่าสมใส่เป็นแพนดิส ไอชินถ้าต่อสู้สีส้มๆอันนี้หืม คือมันคืออะไรมันคืออะไร ของใหม่ของใหม่มาครับผม มาแล้ว ในส่วนเอาเจ้า ยามิรามิออกมาแล้วก็ใช้นี่เลยครับผม มิราสเกตเลือกติดอ่าคนละหนึ่งใบ เผื่อไว้หนี ตอนนี้คือต้องน็อกตัวข้างหลังตัวหนึ่ง แล้วก็ไปลุ้นเอาครับ ถอยนี้ครับ คาซาบุพายทีหนึ่ง ได้เป็นลอสวิปเปอร์กับซูซิจิอ่าตาหน้ามีซูจิให้เราให้ใช้กันละ ใช้เลยไหมสับเปลี่ยนโปเกมอนครับผม ได้เปเปอร์ไปแล้วตาหน้าไว้ว่ากัน ลอสไม สิบสองเม็ดได้ครับ ตอนนี้จะวางยังไง กำลังคิดอยู่ครับ ช็อตนี้ยังไงก็อาจจะต้องน็อกสักหนึ่งตัวให้ได้ จะเป็นตัวไหนกันนะ เอาละครับช็อตนี้ก็คือเป็นช็อตวัดแล้วก็คือ ถ้า turn หน้าถ้า turn นี้น็อกได้หนึ่งตัวแล้วสามารถน็อกเจ้าเชอร์ไนท์ ของออมได้ใน turn หน้าก็มีสิทธิ์ชนะครับ เพราะว่าเข้า turn ออมสามารถตีน็อกแล้วก็วัดอีก turn เลย ถ้าเก็บสองไพ่ไม่ได้ก็คือน่าจะเป็นเจ้า จะเป็นฝั่งของน้องออมที่เป็นฝ่ายชนะไปครับ ครับเลือกที่จะลงอะไร หนึ่งร้อยยี่สิบเมตรเอาไปก่อนละเก้าลงนี้ก่อนแล้วก็นี่อีกสามเป็นเจ็ดสิบครับ เลือดของเชอร์ไนท์นี่ สามร้อย สามร้อยสิบนะถ้าผมจำไม่ผิด ตอนนี้โดนไปสี่สิบบวกสามเป็นเจ็ดสิบครับผม ก็คือจะเหลือสองร้อยสี่สิบ เป็นตัวเลขที่ ค่อนข้างหวาดเสียวครับ อ่ะผมนับไม่ผิดนะสามร้อยสิบลบเจ็ดสิบ ก็คือสองร้อยสี่สิบ ซึ่งมันอยู่ในระยะเจ้าอุ๊ย อะไรอะ โดนนันจโมแต่ว่าจั่วได้หมี โอ้โห กำลังพูดเลยครับ กาจิสกุมะ ก็คือหนักครับ <laughs> นี่แหละครับที่ผมบอกระยะมันน่ากลัว สองร้อยสี่สิบเมตรครับพอดีเป๊ะเลยครับแล้วก็ โดยท่า ทักษะเจนจัดทำให้เจ้า กาจิสกุมะโจมตีได้โดยไม่ต้องใช้ energy ครับเพราะว่าน้องอ้อมหยิบไปแล้วห้าใบลดไป ห้าจี กันเลยทีเดียว โอ้โหไม่ต้องหาอะไรเลย สุดยอด สุดยอดสุดยอดจริง โอเคครับผมก็จบไปครับผมอ่าวันนี้ก็จะเป็นแชมป์สำหรับวันนี้ก็จะเป็นน้องการินครับกับเด็ก Lost Box โอ้โหจั่วมาโหดมากตึงๆโอเคตอนนี้กำลังอาจจะกำลังแบบ พูดคุยกันอยู่ครับว่ามีตรงไหนเล่นผิดหรือมีช็อตไหนที่ดีกว่าหรือเปล่าโหร้านเรานี่ก็จริงจังครับผม มีการพูดคุยกัน ท้ายคลิปเสมออ่าสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมอ่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามีใครอยากที่จะร่วมยิมร่วมมาร่วมสนุกกับเราครับผมยิม battle ของร้านเรานะครับมีทุกวันเสาร์วันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสนะครับผมวันเสาร์เริ่มบ่ายสองโมงครับผมส่วนวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสเริ่มตอน เอ่อหกโมงเย็นครับก็ รบกวนด้วยครับใครที่อยากจะมาร่วมสนุกก็มาที่ร้านได้เลยนะครับสำหรับวันนี้พี่เอสลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วย ใครอยากเริ่มเล่นการ์ดมาหาพวกเราได้เลยที่ The Hub Zeer rangsit ชั้น สอง นะครับผมอย่าลืมดูวิดีโอเก่าๆของพวกเราก็ได้นะ อยากได้ decklist อะไรไปดูได้เลย